สบาย
กับสบายดีพี่น้องมาพบพ้อกันวันสายๆมื้อนี้รายงานตัวสายเพราะว่า เน็ตมีปัญหาพี่น้องจะจิวลงคลิปแต่เช้าเนาะวาเลนไทน์น่ะลงแต่เช้าๆปานนี้น่ะห้าหกชั่วโมงคลิปยังบ่ออก เนาะก็เลยมาเอาใหม่ถ่ายใหม่
เพชรอยู่เขาอยาก
เน็ตมีปัญหาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องสจิวถ่ายคลิปมานา
อยากจะกิน เผ็ด
อ้อมผักขี้เหล็กแต่คืนนี้สจิวลงคลิปเนาะ รอมันบ่แบบมันบ่หมุนบ่หยังเลยนะเน็ตน่ะมันบ่ออกบ่หยังเลยพี่น้องเอ้ยจนแจ้งจังป้างเลยคลิปน่ะ อ้าบ่ไหวที่เดียวนี้เนาะโทรศัพท์เฮามันฮ้อนที่บัดนี้ เน็ตมันบ่ไปโทรศัพท์ฮ้อนบาดนี้โอ้
ค่อยมา
ย อากาศฮ้อนนั่นนี่แล้วเฮาน่ะเป็นหวัดแต่ควรกลางคืนผัดหนาว
เอ๊ะเนี่ยพวกเราก็เป็นคือกัน
อื้อเสียงกันหมด เสียงหมดอือ ก็คือแบบว่ากลางเว้นแล้วนี่แหละมันฮ้อนนี่นะ
มึงไง เครือต้นเดียวน่ะเมื่อไหร่ก็มากินเมียงกับมึง
อืมเอามากินเลย
เมื่อไหร่ก็เอาต้นเดียวต้นเดียว
กินตำมะฮุ่งกับบ่คักเท่ากินเมี่ยงทุกควร
บ่
ป้ากินเมี่ยงมันน่ะจังแซ่บอีหลีได้
อืม
เนาะ
ดูต้นเดียวได้ดิซุเอาไปเนียนที่อินเดียนนะกินหวาน
แซ่บแซ่บ อืมเอาไว้เนียนกินนะ
เกลือน่ะ
ต้นเดียวเอาแค่ต้นเดียว
มันเผ็ดได้ละ
ของเหนียวใจ
ข่าวตำมะฮุ่งเด้อเฮ้ย
เคยสี่หาต้นมาหาเป็นต้นเดียว
เป็นหวัดคือกันอันนั้นกับปากมือปากมือ
แม่นไอ้คงก็เป็นวัดคือกัน
อืมให้มาหา
ลงได้ลงได้
เบิ่งมันฮ้อน
พุดเอาบัดเดียวเก่ง มันไม่ก็อยากได้จิวคือโบเฮ็ดเพชรให้เขาแหน่คือโบขันให้เขาแหน่
มากินหมดแล้ว
ก็คือโบขันให้มหาเหล็กแหน่ อันนี้นะ
มากินเลย
เอออยากกินข้าวบ่จัก
อืมเอาเอาเอาตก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 โอ้ย
อืม เอาสวยนะ
เอามาถวยนะมาถวยฮะ
มาแม่ต้มมาม่าให้ล่ะ
มาอ่ะอ่ะ
มาในห้องนึง
เออทางใหม่อยากตามมาหุงบ่ ผัดบ่อยเจ้าแม่
มันเผ็ด
ไม่
เขาขันใหาย
ไม่บอก มากินรถไหม
เนี่ยเมื่อนั้นสามหมา
มีโทรศัพท์
อื
เงินจากสองสามแสนอืม
ม
แม่เราว่าบ่เสียดายดอกโทรศัพท์นะเสียดายแต่ข้อมูล
เจอเงินขอมูลหน่อยเด้อแบบ
ผู้ได้เพิ่นไปเอาของเรา
จังเลยในตลาดฮะ
จากแบตไว้เราอะ
เล็กน้อยด้วยเนาะ
เล็กน้อย
มือใดเนาะ มือใดก็
เมื่อวันพุธค่ะวะ
เขาเห็นเราโพสต์ลงอยู่
อืม ตักบริษัทใจบริอ่านครับเห็นอยู่โพสต์ลง
เห็นแต่ว่าก่อนจะไปบ้านบันโพน
เห็นโพสต์ลงอ่ะบ่ได้มีไผ
ไปแล้วไปหอดบันโพนน่ะ
ฮะเสียอลีบ่
อืม
ว่าคอยสิเรียกได้เราเสียอลีได้ข้าเจ้าบ่เอาไปแล้วเจ้าบ่ต้องคอมเมนต์คอยว่าสิมาส่งคืนดอกเราอ่ะ
แมนความมันมันก็มาอ้องตัวนี้
แล้วว่ามา
ข้าเจ้าบ่เป็นคนเอาไปก็ได้
มันก็มาอ้อง
โอ้ไปแล้วมอแลแล้วว่าเฮาว่าหยอกเจ้า
โอ้ยจะไปหยอกกันยังนี่บ้า
เจ้าก็ถือสาใช่บ่ว่ะ
ถืออะไรเหรอ
ต้องโทรศัพท์มาเสียเนาะ
อืม
อืมเฮาก็ซีเรียสเนาะ
อืม
ไอ้สิไปกล้าเว้าแนวนั้นเฮายังบ่กล้าเด้
จะไปตาว่าหยอกเนาะหยอกเขาเฮีย
บ่แม่นแนวเว้าหยอกเด้
จักเด็ก
มันสิลมตกตัง มันสิตกตัง
เพิ่นแล่นกลับไปเอาหมวก เพิ่นออกมาเพิ่นบ่เห็นจับแล้วก็หาย
เห็นแต่ควนมาบ่นะเบียร์อยากมานำ
นั่นน่ะ อุ้ย เพิ่นไห
เฮ้ยเฮียเจ้า
เพิ่นไห
อืม
มันแม่เพิ่นน่ะมาอันมานะใบใหญ่มันเห็นบ่บ่ไว้มันบ่กล้าเด้
มันสิมาน้ำเจ้า
เออ มาได้พอดีบ่ได้นอน
มาน้ำหลังพอมัน
จะได้นอนบ่
นำมาคือเก่า
นั่งก็บ่ได้ไม่ให้นั่งดึงนั่นนั่นทุกคนเขานั่งโต๊ะก็อยู่เฮานี่ นั่นพอได้นั่งพ่อบาทพอจะพักผ่อนประมาณวันที่ตอนเช้าแม่เจ้าอยู่ว่ะ เพิ่นบ่ได้แล้วได้จิ้วเพิ่น
ออกมานำคือเก่าน้องน้ำเบียร์
เพิ่นเลยไปอันนั้นแหนมกูสิสอนเพิ่นให้กูถาเป้าเป้าเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นออกมาบ่เห็นเพิ่นหายบ่
อืม
ประตูเราตำกระปุ่นให้พ่อใหญ่ช่วยกิน
เขาแล่นเขาไปเอา
เอ
แล้วเขาก็ไปเพิ่นก็แล่นไปเอาหมอเพิ่นก็แล่นออกมา
อ บ่เห็นบัดนี้
บ่เห็นจ้ะ
เพิ่นหายหาย
เพิ่นก็หายนำแบ่งให้
หาย เอ้า
ยังได้กัน
แต่ปอนนี้เรายังคาร่ำกินตำปลาแดกก่อนเราเจ็บมดลูก
เดี๋ยวจะเอื้อยฮะ
อืม
เดี๋ยวจะเอื้อย
ไปใส่บะแพ้เบ้อ
เดี๋ยวจะแพ้เด้อ
เพิ่นบ่แพ้ นะฮะ ไอ้เบี้ย เอาเมื่อเมื่อยังมาเด้อกูว่าเจียวบ่เพิ่นว่าควรเพิ่นว่า
อืมปลาแดกจำปลาแดก
มันสิแล้วแล้วมันปลาแดกนะว่ะอาหารการกินกับบ่อยาก
โอ้บัวนะ กันนะ
น่าบอกเลย
มันเป็นดัง ถ้าเป็นวัดเด้อหัวบัวนะเป็นดังค่ะคือยัง
เจ้าอะ ไม่บอก ฮะ เด้อ
แม่ฮะนั่น
ที่เหนียวมันทำใส่หัวขวดมัน
ห้ามมาลุกมันบ่ห้ามบ่
มันเย็นจะกิน
ไม่ป่ะ
ฮะ
มันเย็นจะกินฮ้อน มันไปเห็ดน้ำบอกนั่นนะ
อืม
เอาให้ได้ให้หน่อยหนึ่ง
เอา
โทรภาพเห็นสูงเห็นใหญ่แค่แหละอยู่สูงก็ฮักมาปลูกเขาแล้ว
มันฮักแต่มันงามคุณเผาไปเลย
ฮักของเจ้าน่ะ มันบ่ใหญ่ยักเรือ มันตอนมันเฮ้ย
นี่ยัง
เออดูอีพร
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
มันพูดกับปู
ลูกมาเลยล่ะ
มันจิรอลูกกับตกกันนะ
มีพ่อเลยลูก
ไปนั่นแหละโอ้ยเอาให้เนาะ
แม่มีพ่อเลยด้วยมัน
อืมมันกระตกนั่นมาหากินเนาะ
เออลูกมันจะไปทนเลย กลัวกลัวมันดิค่ะ
มันหากิน
กลัวมันตามเพลงมันเลยเนาะ ทนทนทนนั่นแหละแล้วมันรวยหรอเดี๋ยว
เงินตกเงิน
คุณยายมันยังใช่มันเป็นแฟนอยู่เนาะ
นั่นมันรวย
เขาเป็นยังไงเขาเป็นเงินแต่ไม่ได้บอกแม่แค่เขาจะยังไง
นั่น เออมึงหัวมันอ่ะรวย
เช็ดบ่
เพชรบ่แม่นั่นน่ะพอบัดนี้พอ
มัน พอเด้อพอเด้ออะไรจัง
เอาลงมา
เอาใหม่กินเบอร์แรกเอาใหม่กับเบอร์แรก
เอามากินไปแล้ว
พอแล้วอื่นจะกินอีก
แล้ว ไม่กินเลยเสีย ไปแล้วพอ เด้อเด้อพอเด้อ มาได้มากับเบิ้ลกันมากับเบิ้ล
เบอร์แรกเอาใหม่กินไหม
มากับเบิ้ล
มาเบิ่ง
เบิ้ลช่วยกัน มากับเบิ้ลแล้ว
เอากระปุกตำหง
เอามาเบิ้ลแล้วเบิ้ล
มันเลยเอาไปมันกินมันเลยแต่น้ำมัน
เบิ้ลแล้ว เบิ้ลแล้วเบิ้ลแล้ว
น้ำมันมาทำกินบ่ได้ไปล้างมือบ่
เอามาเบิ้ลล้างมือนอน
กินไปด้วยทำไมกินไป เราจะไปกินข้าว
แง้ม
ล้างมือไปนอนปะ
เกือบเลยแง้ม ก็ทานกล่องที่ระบาดกล่องดาบเลย
เดี๋ยวเราจะตัด เราจะตัดอะไรที่เขาตัดเขาเบิ่งค่ะ
ล้างมือน้ำตะกอนปะ
อืมตกกล่องจะได้เด้อ มาหลังมือมาบอกบอกก็บอกง่ายจะบอกอีกนี่นั่นก็ลงมาตีนแล้วนี่บอกหาในปากนี่ได้หน่อยเลยอ่ะล้าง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 มือพอพอไปเช็ดกันนี่พอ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 ไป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 นอนไปนอนไปโอ้โอ้กองตกไปกองตกไปโอ้โห
มาแม่นอน
เนี่ยแห้งมาเลย
ไป มามามานอนเลย
ตอนนี้เราแอบอยู่
มามาไปมานอนจะนอนมามา
มามา
นอนนอนนอนแล้วไปพูดมาเล่นที่ไปพูดเนาะเออเออพี่มันจะได้เด้อมาเล่น
มามา พูดยับไปทั้งคนยับไปกินทั้งคน
ไปเนาะ
เออ
เอาไปเป็นนี่นะ
เออยับไป
เออเป็นนี่ชูเป็น เอาเป็นนี่ เออเจ๊เจ๊เจ๊มาไปโพนเลยเนาะ
ตอนเล็กน้อยนะเบียร์
เป็นยังเนาะรับรับ
ตอนเล็กน้อย
โพน
อืมจีกตอนประเด็กเนาะ
เออโพน นมไปเด็กเลยนมนม นมนม ได้เลยกระเป๋านะ อืม
ประตูเราซื้อกระปุ้นร้านซื้อไว้ ตำสู้กระปุ้นไม่สวยเราตำ เรือเราตำสู้ไม่สวยกิน กินสมเรา ตำสม
แม่ไม่ช่วยกิน
เรากินแบบอันแบบไทยนะ
เด็กแล้วมันหวานดูมันกินแค่ดู
หวานก็คือไอ้แป้งตำ ไอ้แป้งตำเขาก็ตำหวาน หวานแต่ว่าอยากจาง
โอ้ยมันจางก็แค่ดู
อยากจืดอยู่
มาตรงนั้นมันรู้ กินได้มันต้องมีพอ
เป็นได้ไปเห็นงานใหม่ มามาเซล
เป็นน้ำบ่
ก็บ่อยเก่าเนาะ
แก่เก่า
อืม
แล้วมันไปพันบาทมันสองพัน
เขาแก่เก่าแต่ว่า
บริบริโภคต้องร้อยร้อย
เนี่ย
มือลูกค้าเลย
พอได้ค่ารถเนาะพอได้ค่ารถอันพอได้ค่านะ
บริมาคือมาอยู่กันเมื่อเมื่อเมื่อลูกค้าจูงไปข้างนอกเมื่อไหร่เป็นพันอย่างที่
อืม เพราะว่าเขามันมีติดกล่องรวมเนาะ กันหายในหันมันต้องไปป้อนติดป้อนกล่องไหม
คิดว่าเหมือนยังไงก่อนรับชิ้นเดือน
มันสิ้นเดือนมากเลยจังในปัน
มันได้พันหนึ่งรู้แต่ว่ามันติดติดไปจากมัน
แต่ว่าลูกค้าบางคนเขาก็อยากให้เขา
เออลูกค้าอยากให้เขาพิเศษก็ต้องลูกค้าก็ต้องสลัด
ตีสองเลยแหละนอน
อืม
ตีสองโมงยังไปนอนอยู่ลูกค้าบอกเนี่ยมัน
อืม
ยามนั้นมัน
เสิร์ฟอะ อืม
มันมีแต่เตาห่างกันแล้ว
เพื่อนนะ
มันจะการเป็นซ้ำ
ผู้จัดการปากแปลก
ไม้ไม้เขาบอกเนาะไม้ตรงนี้มันเอาไว้มันจะมี
จัดการเป็นเจ้าของร้าน
เออ
มาไหวพี่หามาเห็นแล้วนั่งพี่
แน่นั่นลูกเบียร์ยังเห็น
เออเบียร์เนี่ยแกความจะให้ลุงกับผมโอ้ยแกความน้ำมันน่าแกความได้ผม
หามาไว้บนนั่งมันก็ยังนั่งได้อยู่ได้
อืม
พูดให้แม่ปัวก็ได้
อืม
เออ
จีจำไปแล้ว
ได้ได้
โอเคพี่น้อง
เออ
มันนี่แหละเมนูตำหงคือเก่า
ได้นั่งได้นอน
โอเคพี่น้องพบพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องค่ะบ๊ายบายจ้ะ